สวัสดีจ้า เอฟ ซี ทำงานน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผมบรรยากาศก็อยู่ไร่อยู่สวนนะครับกรีดยางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอแต่หยอดน้ำก่อนนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมที่อยู่กับช่อง โจ้สายลุยนะครับเป็นบรรยากาศยามตอนเช้านะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับเก็บบรรยากาศกันนะครับผม ช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งบ้านนะรักทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตาม คลิปนี้ที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับช่วยให้มาดูไลฟ์ช่วยให้มาดูคลิปช่วยให้มาติดตามคลิปนี้กันนะครับประกาศย้ำ ตอนเช้านะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตาม คลิปนี้กันด้วยนะครับบรรยากาศก็อยู่ไร่อยู่สวนนะครับขึ้นมากรีดยาง ตีสี่เขาแจกกันนะครับกรีดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอแต่หยอดน้ำกันนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านรักทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่ด้วยกันที่มาอยู่กับช่อง โจ้สายลุยนะครับผมที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผมช่วยให้มากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมช่วยให้มาติดตามคลิปช่องโจ้สายลุยด้วยครับผมบรรยากาศก็อยู่ไร่อยู่สวนอย่างเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง นี่นะครับ แล้วนะครับผม กรีดเสร็จเรียบร้อยเลยนะเลยหาเก็บกันหาเก็บคลิปกันนะครับผม พี่น้องพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พี่น้องป้องปายทุกท่านทุกคนนะครับผมที่อยู่กับช่อง โจ้สายเลยนะครับผมที่มาติดตามคลิปนี้ครับผม ยังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อยู่ อยู่เลยอยู่สวนเหมือนเดิมนะครับผมเราจะย้อนนั่งก่อนนะครับ สวยๆนู่นนะครับเราจะลงนะครับผมตรงนี้ก็เก็บบรรยากาศคลิปย้ำ ตอนเช้ากันนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านทลาทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตาม คลิปนี้ที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันนะครับฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับช่วยมาดูคลิปช่วยมาติดตามคลิปนี้กันนะครับ แต่ก็ยังไม่ออกเลยนะครับมันยังช้าอยู่นะครับผม กรีดยางเสร็จไปกันครับ ตอนเช้านะครับผม นี่นะครับให้ดูบรรยากาศกันได้เลยนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทำกันนะละ ท่านทุกคนนะครับผมที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผมที่มาติดตามคลิปนี้ให้มากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับผมช่วยให้มาติดตามคลิปนี้กันนะครับผมรายการอยู่ไร่ อยู่สวนยางเหมือนเดิมนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะละทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันให้มาติดตาม คลิปนี้ครับประกาศตอน ตอนสลานะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งบ้านนะละทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้มาอยู่ด้วยกันที่มา ติดตามคลิปนี้ให้มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับผม เกี่ยวกับช่องโจ้สายลุยนะครับขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งบ้านนะละทุกท่านทุกคนนะครับวันที่มาอยู่ด้วยกันนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้นะครับผม ฝากกันด้วยนะครับพอพอพอไปแม่ให้มาดูคลิปช่องโจ้สายลุยอย่าลืม กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับผม เอฟ ซี ที่ เอฟ ซี เก่าด้วยนะครับผมฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งบ้านนะนะทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันที่มา ตามคลิปนี้กันด้วยครับผมที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับฝากช่อง โจ้สายลุยนะครับช่วยมาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับมากัน ก็อยู่ไร่อยู่สวนยางเหมือนเดิมนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งบ้านนะล่ะ ท่านทุกคนนะครับวันนี้มาอยู่ด้วยกันนะครับบรรยากาศนะครับผม นี่ก็กรีดเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับตอนนี้เราก็จะมา พักผ่อนจะเล่นจะง้อยกันนะครับผม สีสวนนู่นนะครับเดี๋ยวเราก็จะหยอดน้ำกันนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะล่ะ ท่านทุกคนนะครับวันนี้มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตามคลิปนี้ให้มากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับมากัน มาตีสีคอนเจนนะครับกรีดเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ แต่ขน้ำยางก็ออกเยอะครับผม เอฟ ซี นี่นะครับผม ให้ดูเลยนะครับผม นี่นะครับก้อนยางกันนะครับผมบรรยากาศ กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งบ้านทั้งลาบที่ท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันเนี่ยมา ตามคลิปนี้ที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ นี่นะครับน้ำยางนะครับผม ปอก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 ลงอยู่นะครับผมพอพี่เห็นไหมครับผม เอฟ ซี นี่นะครับผมบรรยากาศ อยู่ไร่อยู่สวนนะครับผมวิถีชาวบ้านกันนะครับผม เอฟ ซี ทางบ้านนั่นแหละทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่ทำมาอยู่ด้วยกันนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนั่นนะ ทุกท่านทุกคนเลยนะครับผมที่อยู่ครับ โจ้สายเลยนะครับไม่ก็ก็ ก็อยู่ไร่อยู่สวนไปเลยนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะ ทุกคนนะครับผมก็อยู่สวนยางนะครับ นี่นะครับผม ช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมช่วยมาดูคลิปช่องโจ้สายลุยด้วยครับผมบรรยากาศ ก็อยู่ไร่อยู่สวนนะครับตอนนี้ก็ง่วงนอนอีกแล้วครับเออ เอาอีกแล้วนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านและทุกท่านทุกคนนะครับผมที่เข้ามาอยู่ด้วยกันที่มาติดตามคลิปนี้ที่มา กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมบรรยากาศก็อยู่ อยู่เลยอยู่ซูนไม่เลยนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านและทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันนะครับ อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผมที่เข้าไปติดตามคลิปนี้นะครับฝากช่วย กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูไลฟ์สดส่ง ช่องโจ้สายลุยด้วยครับผมบรรยากาศก็อยู่ไร่อยู่สวนไม่เดินนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มานะละ ท่านทุกคนนะครับพี่น้องนะครับผม นี่นะครับการกรีดยางเสร็จแล้วก็ พักผ่อนจะเล็กจะน้อยนะครับ ยืดเส้นยืดสายนะครับ อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ อย่าลืมเข้ามาดูคลิปเข้ามากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม อากาศก็อยู่ไร่อยู่สวนเหมือนเดิมนะครับ พี่น้องป้องปาย เอฟ ซี ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับช่อง โจ้สายลุยนะครับผม ที่เขาติดตามคลิปที่เขากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับผมอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับบรรยากาศก็รอหยอดเต็น้ำกดนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยครับบรรยากาศก็อยู่ไร่อยู่สวนเหมือนเดิมนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านน่ารัก ทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับช่อง โจ้สายลุยนะครับที่มาติดตามคลิปนี้ให้มากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับฝากช่วยให้มาดูคลิปช่วยให้มาติดตามคลิปช่องโจ้สายลุยอย่าลืม กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับผมฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านได้ละ ทุกท่านทุกคนนะครับบรรยากาศ ก็อยู่ไร่อยู่สวนยางเหมือนเดิมนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านได้ละทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับบรรยากาศ ก็ไม่ได้เลิกทำ YouTube นะครับเพราะทำเหมือนเดิมนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านได้ละทุกท่านทุกคนครับผมบรรยากาศก็อยู่ไร่อยู่สวนยางนะครับผม มากรีดยางกันนะครับผมพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะ ท่านทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผมที่มาติดตามคลิปนี้ครับว่า กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับฝากช่องโจ้สายลุยด้วยครับช่วยมาดูคลิปช่วยมาติดตามคลิปนี้กันด้วยครับขอบคุณ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งบ้านนะล่ะทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืม กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับช่วยมาดูคลิปช่องโจ้สายลุยด้วยครับขอบคุณครับ